ตัวละพัน pre-order ไหวไหมนี่ อ๋อ มันเป็นตุ๊กตา มันเป็นตุ๊กตา มันเป็นตุ๊กตาได้ชีวิตจริง มันเป็นตุ๊กตา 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 ไอ อ่าเก้าร้อยเนี่ยมันเป็น pre-order ได้วันที่สามเอ็ด เป็น ดี แอล ซี ได้ตุ๊กตาแบบส่งถึงบ้าน แล้วมันก็จะได้ตัวนี้ไอหกเจ็ดเนี่ย ตัวนี้ด้วย ก็คือได้สองตัว ได้ตุ๊กตาในชีวิตจริง แล้วก็ได้ตัวเนี่ย limited เนี่ย ไอตัวเนี้ยมาอีกตัวหนึ่ง get ไหม เก้าร้อยกว่าบาทเนี่ยเก้าร้อยกว่าบูทเนี่ยมันจะได้ตัวนี้ เปิดให้บริการแล้ววันนี้ Lightyear Shop ซื้อขายแมป Steal a Brainrot มีตัวราคาหลักสิบหลักร้อยไปจนถึงหลักพัน คิดถึง Steal a Brainrot คิดถึง Lightyear Shop เฮ้ยสองเปอร์เซ็นต์สวยดิ เฮ้ย นี่ไงตัวใหม่ Lost Candy คูณสิบมาแล้วคูณสิบมาแล้ว เฮ้ย
มาใหม่เยอะมาก
สรุปสรุปไม่ดึงใช่ปะนี่จะได้ไอ้นี่
ไม่ ไม่ได้ดึงพี่ไม่ได้ดึง
เปิดเลยแล้วกัน
ตัวใหม่มาเพียบเลยนะคนดู
Chicleteira Noelteira.
ชิคเลเต
ไอนิวไอนิวไอนิวเปิดอยู่ป่ะน่ะ เปิดอยู่ใช่ป่ะโอเค
ก็อยู่สามจอ
ทั้งหมดกี่จอ สองหนึ่ง
รถไฟ รถไฟมา รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม เอ้ยไม่ใช่ รถไฟมา ไฟมา สมองเมลอดเอ็กซ์โปเฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ย what What the hell เฮ้ย อะไรให้ทำอะไรอ่ะ ของขวัญเหรอ ดูยังไง หยิบของขวัญเอ้ย เอาหยิบไม่ทันอีกกู หยิบของขวัญไปใส่ที่กวาง โอเค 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 I see I see I see หยิบของขวัญไปใส่ที่กวาง หยิบของขวัญไปใส่ที่ เฮ้ย อะไรอะอะไรอะ ไม่อะไรอะ โอ้ยเอ้ยสิบ candy โอเค ขอบคุณ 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 ขอบคุณโอ้ยเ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 อ้ย ต้องมากดพรมที่Baslightyear แล้วอย่างเงี้ย โอ้ย ใส่กันหลายคนอะทันอยู่ ไป โอ้ย สวย ได้ candy เพิ่ม โอเค สตาร์จะครบแล้ว โอ้ ครบ ครบแล้วไงต่อ เอาให้กลับเลย เฮ้ย ของขวัญมา โอ้โห จบ โชคสิบสองมา แล้วไงต่อ อ๋ออ๋อ อืม มาอีกแล้ว
Giffini Spiderini.
โอ้สไปเดอร์มินี่โอเคขายทิ้งแล้วกัน โอ้โหช่องเต็ม ต้อง skip ตู้นะเนี่ยไม่งั้น ไม่งั้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่งั้น ไม่งั้น ตัวเต็ม skip ตู้เอ้า skip ตู้ไม่ได้เรียบร้อยได้
Cookie and Milk.
ให้ Cookie and Milk เชียร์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 อย่าพึ่งโอ้เรียบร้อย เรียบร้อย เชียร์ Cookie and Milk ไอเวนเอ้ยดึงไม่ได้ เชียร์เอ้ย Cookie and Milk มาไอเวนเอ้ย แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้ดึงเพราะว่ามันเป็นไอ้นี่ไง มันพาขึ้นรถไฟไง วันนี้ยังไงก็ไม่ได้ดึงนะเออว่ะเออก็ อ๋อเต็มแล้วเหรอโอเคเต็มแล้ว ของขวัญแล้วก็พากลับโอเคเกมมินิเกมก็มีประมาณนี้ว่างั้นเถอะ เอาของขวัญพากลับ W W U W U มีอะไรเล่นอยู่โอเคว้าวอยู่นะไม่ไม่ไม่ไก่กาอะไรเล่นะ Hope you guys enjoy not full event เอ้ยมาแล้วมาแล้วยังไง ยังไงพ่อมดโฮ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  โฮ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  มาพร้อม Sammy Snap นะครับผม โฮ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  บ้าเอ้ย บาโซเบโซ
Coco Assassino.
โอ้ตัวนี้ไว้ก่อนเลยอะอะไรวะเหมือนเสียงตัง
Naughty naughty.
เฮ้ย นอตินอติดอ๋อเซล ลังสีหยินหยาง ขออนุญาต กด แล้วคูณสิบสองด้วยกดผสม โอเค รอบหน้าค่อยปล่อยแล้วกัน เอา ชิบหายละ ปิดไมค์เหรอขอโทษทีไม่เพราะว่า เอา เพราะว่ากล่องเนี่ยเนี่ยมันตัวมันจะเป็นอย่างเงี้ยกล่องตัวมันจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม คือตามสายพานอะคือตัวมันจะ ตัวมันจะแบบว่ารู้ว่า เอาตัวอะไรออกมาอะไรอย่างเงี้ยขอโทษทีลืมเปิดไมค์ตะกี้ เนี่ยเห็นไหม ตะกี้ได้ตัวอะไรวะ ตัว secret กับกล่องนะเออกล่องก็โอเคอยู่นะ โอเคครบไปกลับ กลับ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  ฝันร้ายยื้อบัฟฝันร้ายยื้อบัฟจริงฝันร้ายยื้อบัฟจริงเพราะว่า
Esoxecola.
เออมัน cutscene แล้วมันก็เอาเอาตัวเรามันไปเลยนะไม่ว่าเราจะขึ้นขึ้นรถไฟหรือไม่ขึ้นรถไฟอ่ะ ฝันร้ายดึงบัฟของจริงนะ
Coco Fanto Elefante.
โอ้ยลืมซื้อลืมซื้อลืมซื้อโอ้ยโอ้ย อ้าย
Lucky Block.
อ้าย เฮ้ยนึกว่าจะลืมซื้อกล่องม่วงมา ติดม่วงไหม ม่วงไหม
Lucky Block.
ไม่ม่วง ฟื้นฟูก็เหมือนกดเรียกออกมา อุ้ย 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 ติดทั้ง ยู เอฟ โอ เดี๋ยวบับกรรม เอ้า สวยดิ บับกรรมเหลืออุกกาบาต อุกกาบาต เหลืออุกกาบาตนะ ไม่แก้ว ใจเย็น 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 กอง กองอยู่ไหน เอากองหาย เอาเดี๋ยว เดี๋ยว กอง รถไฟทับกอง
Lucky Block.
อย่านะ อย่านะ เข้านะ เข้าบ้านนะ เข้าบ้านนะ ขอบันทึกภาพก่อน ขอบันทึกภาพ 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 บันทึกภาพ บันทึกภาพ โอเค ทำไมให้มันสวยๆวะ นี่เหรอ เฮ้ย กล่องอะไรอะ ไม่รู้ว่ะ รู้แต่ต้อง ให้ทันให้ไว ให้วันให้ ให้วันให้ไว ให้ทันให้ไว
Lucky Block.
ไม่ใช่ อันไหนใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ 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 โอ้ my god ไปครับ next week at the Christmas Dragon Field Oh my god ลักสิบห้า โห ตู้ผสมมังกร Bye everyone โอเค หมดละ หมด หมดจริงๆละ Bye everyone ละ โอเค ถือว่ากิจกรรม W อยู่นะ โอ้โห W รอบนี้ W มีอะไรเล่น มีอะไรทำนะ ถือว่าแปลกใหม่ โอเค W Sammy โอเค มา สามสิบสี่กล่อง ว้าย สยองขวัญการเปิดอ่ะ จัด โอ้โห ดึงบัฟกล่อง เอาเรื่อง กล่องสุดท้ายเลยอันเนี้ย กล่องสุดท้ายเลยอันเนี้ย กวางมาหน่อย กวางมาหน่อย <laughs> มีโกลามัช โอ้โห เคตุปัด
La Strala Leritas.
มา เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยร้อยสองห้าโอ้ W W W โอ้ เอาดี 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 โว้ร้อยสองห้าโว้ ติดสามบัฟด้วย เอาดีร้อยเอ็ม ปิ๊บปิ้วปิ๊บปิ้ว มา โอ้โห เกือบ ไปต่อบ้าน กวางต้องมาแล้วแหละสามสิบแปดกล่องเนี่ย มันต้องมาสักตัวแหละ กวางอ่ะ ไป มีแพนด้า โอเค Sammy เหมือนไม่อยาก <laughs> นี่เป็นตัวอะไรที่สงสัยแต่ตะกี้ละ มันคือลาสลาลิตัสแม่งต่อตัวกันเหรอไอตัวเนี้ย เนี่ยอีกอะ เหมือนไอตัวโบกอ่ะนะไอตัวลมที่แบบตัวพัดไอตัวลมโบกพัดอ่ะ อ่ะต่อไหนต่อ แล้วแต่คนเปิดเลยกวางต้องมาแล้วแหละสามสิบแปดกล่องอ่ะ เอาแล้วรัวรัวไปดิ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  เปิดรัวไปดิรัวไปดิ มันต้องมาแล้วแหละสักกล่องอ่ะ โอ้โหแม่งเกลือจริง แม่งเกลือจริงกล่องเนี้ย โอ้โห ผมได้เกลือเอามาปล่อยให้พี่แค่นั้นอ่ะมีกมังกงมังกรมาปล่อยให้พี่แค่นั้นอ่ะเฮ้ยจะเยอะเกินไปเปล่าเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ บ้านเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ยเป็นไอ้นั่นไง ไอ้ป่องป่องป่องปล่อยควันอ่ะ เอ้ยอันนี้ถือว่าดีอยู่ได้อยู่โอเคอยู่โอเคอยู่โอเคอยู่กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะขอดูก่อนสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์โอ้ยล้อสองห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์เอาดีเอาดีตอนนี้ภูมิคะแนนนำมะเนี่ย ภูมิคะแนนนำมะเนี่ย
Lo struzzo turbo.
เย้ lucky block จะเปิดไหมหรือปล่อย มาส้วมมา
Giraffa celeste.
ไม่มองซะด้วย วิ่ หมดแล้วนี่ว่ากล่องแรกมาเลยกวางใช่ปะ แบบเปิดแบบไม่ทันตั้งตัวกวางมา กวางไหมล่ะ เกลือแท้ เฮ้ย เฮ้ยมาว่ะโฮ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 ซานต้ามากี่เปอร์เซ็นต์วะ ตัวนี้กี่เปอร์เซ็นต์ นี่กี่เปอร์เซ็นต์อ๋อตัวนี้สิบเปอร์เซ็นต์โอเค ตัวนี้สิบเปอร์เซ็นต์ หมดแล้วครับโมเกลือจัดจัด โคตรจะเกลือ เกลือไม่มีที่สิ้นสุดส่วนผสม ว้าว ฮะ มันบ้านใหม่บ้านลากิก้าเหรอ มันอันใหม่เหรอ ใช่เหรอ มันคือบ้านใหม่เหรอ หรอ เอาดี ทำไมทรงมันเหมือนบ้านเก่าเลยอ่ะดูดิ ดูดิ ทรงมันเหมือนบ้านเก่าเลยมันต้องตัวมันต้องตัวแบบตัวตัวไม่ลุ้งอะเนาะมันถึงจะดูง่ายอะเนาะ เออมันต้องดูไม่ลุ้งอะเนาะมันถึงจะดูง่ายอะเนาะมันเหมือนเหมือนบ้านเก่าอะดูดิติดลุ้งมาแล้วติดลุ้งแล้วมันแยกไม่ออกเว้ยดูดิ เนี่ยดูดิหนึ่งจุดสอง บี ดูดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะหนึ่งจุดสอง บี อ่ะเห็นปะนั่นนั่นนั่น เอาดีโชคดีจัดติดปั๊บนี่ด้วย แต่แม่งส่งแม่งจากกับบ้านเก่าติดติดลุงอ่ะโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากน่าจะไม่ปล่อยใช่ไหมทุกคนขอบคุณที่รับชม บาย ดับเบิลยู Sammy